ผมมองทั้งหมดเนี่ยเป็นมองด้วยความเข้าใจเพราะเป็นนักวิชาการมองว่ามันลำบากอะทั้งสองฝ่าย
อืม คือวันนี้คนนั่งดูก็เลยต้องนั่งดู
นะครับ
มีทั้งการเล่น ลากเกมยาว มีเกมสั้น มีการเร่งจบเกมอ่าวันนี้
ครับ
ไอ้เกมแบบนี้นะคะอย่างที่คนนั่งดูเหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเกมมันเทไปฝ่ายไหน วันนี้เกมจะเทไปยังไง โดยเฉพาะหลังสงกรานต์เนี้ยอย่างที่เราทราบกันนะคะ สิบแปด เมษายนที่จะมีการวินิจฉัยคดีสำคัญ คนก็นั่งดูเหมือนกัน ว่าตกลงเกมมันจะเดินไปแบบไหน อาจารย์วิเคราะห์ยังไงคะ
ประเด็นคือเกมที่เล่นไปแล้วมันจะไม่มีเกมจะเล่น
อืม
แล้วเกมที่เล่นมันมีปัญหาอย่าง จะเล่นเกมเนี่ยอีกฝ่ายต้องไม่รู้
อืม
ไอ้นี่อ่านเกมได้หมดนะ เข้าใจที่พูดไหมแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยเป็น orchestration ที่รู้เลยว่าคน
ค่ะ
<laughs> พูดง่ายคนนี้เดินหมากตัวนี้อีกคนเดินหมากอีกตัวให้มันสอดคล้องกันพอดีเลยแล้วก็ลงลงท้าย
ค่ะ
นะฮะ นึกว่าออกไหมฮะ
อืม
จากเรื่องนี้มาสู่เรื่องนี้จากนี้ลงท้ายอ๋อรู้แล้วอันนี้ลงล็อกแน่นอนมันเดากันรู้หมดแล้วแค่ละครไม่สนุกแล้วล่ะ
อืมอืม มันรู้ตอนจบ
มันมันบทมันรู้หมดแล้วเนี่ยว่าแสดงยังไง
อืม
แล้วจากนั้นมาเนี่ยมันก็ว่าไปตามนั้นอาจจะจบเกม
ค่ะ
แต่ว่าหลังจบเกมแล้ว แล้วอะไรอีก
The end of the beginning
หรือเปล่า
อืมค่ะ
มันจะง่ายอย่างนั้นเหรอ
อืม
ผมจะพูดอยู่ประโยคนะ เป็นเรื่องหนึ่ง มาตราเจ็ดเนี่ยพูดตรงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าถ้ามันมีบัญญัติในรัฐธรรมนูญ มันจะเป็นทางตันไม่ได้มันจะมีช่องว่างอำนาจไม่ได้ มันจะต้องมีการใช้อำนาจรัฐ มันต้องหาทางออกเมื่อไม่มีเนี่ยจะใช้รัฐธรรมนูญปกติไม่ได้สสมาจากเลือกตั้งมันในมันอ้างแบบที่มันปกติมันไม่ปกตินะมันต้องพิเศษประเด็นคือ
อืม
เรื่องใหญ่ขนาดขนาดพิเศษเนี่ยเพื่อจะให้ให้ไม่ให้มีช่องว่างอำนาจเนี่ย มันยังไม่รู้จะทำยังไงเลยที่จะไม่เกิด ไม่เกิดปัญหาที่ตามมา แล้วที่สำคัญที่สำคัญที่สุดคือนี้ มันต้องเกิดโดยธรรมชาติ
อืม
ที่คนเขียนเขียนไว้ไม่ดีแล้วก็เลยแบบพลาดขึ้นมาอย่างเช่นตอนที่ผมเคยบอกแล้วหรือเปล่าไม่ทราบว่าวุฒิที่มาจากการแต่งตั้งหมดอายุสมัยที่ปี สี่สิบ นะมาจากการเลือกตั้งไม่ครบสองร้อยคนจึงไม่มีวุฒิทั้งสองสภาอย่างนี้แบบมันไม่มีแล้วมันไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ไม่รู้ยังไงก็ต้องใช้มาตราเจ็ดก็บอกว่า ก็ใช้ไอ้ที่มาหมดอายุตามไอ้ที่แต่งตั้งก็รักษาการนั่นคือใช้ประเพณี
ค่ะ
นั่นคือประเพณีซึ่งศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ว่างั้นนะบอกหมดทั้งคู่เลย
อืม อืม
น่าตัดสินใจแบบไม่มีความรู้ถ้ากลับมาเหลือสภาเดียวขัดรัฐธรรมนูญนะ
อืม
คราวนี้ประเด็นปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เกิดโดยธรรมชาติ มันเกิดจากการตั้งใจเป็นขั้นตอนให้มันเกิด
อืม
อันนี้จึงขัดกับหลักที่เรียกว่ามัน มาลาฟิเด มาลาฟิเดก็คือมันไม่ใช่ bona fide
อืม
มันไม่ใช่บริสุทธิ์
ค่ะ
ไม่สุจริต
มันมี storyboard มาแล้ว
มันมีอย่างนี้มันไม่ใช่เกิดโดยธรรมชาติธรรมชาติบอกโอ้ย
ค่ะ
อันนี้มันแย่แล้วมันเกิดมีปัญหาว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ต้องหาทางออก
อืม
ไอ้นี่มันต้องการที่จะทำให้สิ่งนี้เกิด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 เพื่อจะกลับไปสู่ตรงนั้นเพื่อจะใช้มาตราเจ็ดอย่าปฏิเสธเลยเรื่องนี้
อืม อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไรถึงแม้จะถูกต้องตามกฎหมายนะแต่ไม่มีความชอบธรรมนะเพราะมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาให้เกิดมาตราเจ็ด
อืม
สร้างให้เกิดช่องว่างอำนาจด้วยเจตนา
อืม
พูดง่ายๆนะ
อืม
คือการปฏิวัติยึดอำนาจรัฐ
ค่ะ
โดยกระบวนการกฎหมาย
อืม ก็พูดง่ายๆว่า
อย่าปฏิเสธเลย
the end of the beginning ของอาจารย์ก็คือมาตราเจ็ดแล้วล่ะนะคะ
มาตราเจ็ดในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะถ้ามันผมไม่ทราบจะเกิดอย่างนี้เปล่าถ้าเกิดตามนี้นะมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ปฏิวัติมีหนึ่งใช้กำลังคือใช้รถถังแบบในอดีต
อืมอืม
โอเคนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงมาร์ชขึ้นปฏิวัติสิบเก้ามีนาคมสองพันสิบเก้าก็ใช้รถถังปฏิวัติเหมือนกันแต่ไม่ใช่เพลงมาร์ชนะ
ค่ะ
ปฏิวัติปัจจุบันทำงั้นไม่ได้จึงต้องเอาประชาชนประชาชนไม่พอ
อ๋อ
เมื่อไม่พอวันที่ยี่สิบสี่มันไม่สำเร็จไงมันไม่พอใช่ไหมแล้วมันไม่สำเร็จแล้วอ้างกฎหมายแบบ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 ขัดแย้งกันเองมาตราสองมาตราสามเนี่ยก็ต้องใช้กระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งในกรอบของกฎหมายคือใช้ประเด็นทางกฎหมายเรียกว่า
ค่ะ อื
legal technicality
ม อ๋อ
อย่างสมัครสุนทรเวชนี่ก็เป็นเป็นเป็นกฎหมายก็ตีความว่าชิมไปบ่นไปคือเป็นลูกจ้าง
ใช้เทคนิค
ใช้เทคนิคแต่คนบางคนไปสอนหนังสือไม่ใช่ลูกจ้าง
อืม
อันเดียวกันเลยนะ
ค่ะ
นึกว่าออกไหมสอนหนังสือได้ได้เป็นตุลาการรัฐธรรมนูญสอนหนังสือไม่ผิดแต่ว่านายกรัฐมนตรีไปกินชิมไปบ่นไปเนี่ยผิดใช้เทคนิคปัญหาคือเทคนิคอันนี้ฟังได้หรือไม่
อืมค่ะ อืม
legality อันนี้มี question mark legitimacy question mark ร้อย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 ครั้งมันมีปัญหานะ
อืม
พูดง่ายว่ามันเป็นการปฏิวัติโดยใช้เทคนิคทางกฎหมาย
อืม
เมื่อกฎหมายถูกใช้เป็นเทคนิคอย่างนี้เขาจะรับรองเหรอความชอบธรรม
อืม
เมื่อไม่รับรองความชอบธรรมมันไม่ใช่เฉพาะกฎหมายมันกระเทือนไปถึงองค์กรที่ตีความกฎหมายด้วย
อืม
เมื่อองค์กรตีความกฎหมายกระเทือนมันกระเทือนทั้งสังคมเลยนะ
อ๋อมันโดมิโนนะคะอาจารย์
มันเป็นฐานสำคัญของ
ค่ะ
ระบบการปกครองแบบที่เรียกว่าประชาธิปไตย
อืม
มีรัฐาธิปัตย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย legal rational
อืม
authority legal นะถูกต้องตามกฎหมาย rational มีเหตุมีผลไอ้นี่ทั้ง
ค่ะ
legal ทั้ง rational มันหมดเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมสลดใจนะและผมไม่เชื่อว่าคนที่ทำหลายคนเนี่ยเชื่ออย่างนั้นจริงๆมีลักษณะที่ว่าเป็น
อืม อืม
duress ภาวะจำยอม
ค่ะ
ฮิตเลอร์เนี่ยบังคับพวกศาลตัดสินลาออกเป็นแถวเลยสมัยนั้น
อืม
ของเราก็คงยังไม่มีปรากฏการณ์อย่างนี้แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกจะรู้สึกอึดอัด
อืม
แต่ว่าเนื่องจากความจำเป็นที่ต้องดูแล สวัสดิการของตัวเองต่างๆเนี่ยแต่บางคนอาจจะมีความเชื่อตามนั้นโดยไม่มีความละอายหรือหิริโอตตัปปะเกี่ยวกับการละเมิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพ
ค่ะ อืม
หรือว่าจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ
ค่ะ
มันมี เพราะนั้นอันนี้อันนี้ก็เป็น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 เรื่องที่เราต้องอยู่กับมันนะอยู่ได้นานแค่ไหนผมไม่รู้ผมอยู่ได้เพราะอีกไม่นานผมก็คงไม่อยู่แล้ว
คือมัน
ในแง่ของร่างกายนะ
ค่ะ
และชีวิตแต่คนอื่นอยู่ได้หรือเปล่าผมไม่ทราบ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ขอบอกนะคนอื่นนะอยู่ไม่ได้นะ
ค่ะ อืมคือเท่าที่ฟังท่านอาจารย์ลิขิตพูดเนี่ย
ครับ
เอ่อ เหมือนอาจารย์กำลังจะบอกเป็นความอับจนทางความคิดของฝ่ายที่ต้องการช่วงชิงอำนาจใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าประเมินแล้วเนี่ยในทางการเมืองก็แพ้ ในทางสังคมก็แพ้ ในทางหลักการเหตุผลกฎหมายแพ้หมด ตอนนี้ชนะได้อย่างเดียวคือใช้เทคนิค
เทคนิคซึ่งมันคลุมเครือ
อืม
แล้วเทคนิคนี้ก็ต้องประสานกันหลายฝ่าย
เทคนิคทางกฎหมาย
ทางกฎหมายและผลสุดท้ายเทคนิคกฎหมายจะไม่จบมันก็ต้องใช้
ค่ะ อืม
force เมื่อใช้ force หลุดเลยนะ
อืม
คุมไม่อยู่แล้วนะ
ค่ะ มันพังทั้งระบบ
ก็พังหมด
อืม
แล้วคราวนี้ยังไม่รู้ resistance เนี่ย แรงต่อต้านจะเป็นไงบ้าง
อืม
นะฮะ
อืม พอฟังดูแล้ววันนี้นักกฎหมายแต่ละคนที่ออกมาท้วงติงต่างๆเลยก็เรียกว่านั่งมองระบบกฎหมายพังกันอย่างสลดใจ
สอนหนังสือได้ยังไงถามจริงๆอ่ะ
อืม แทบจะอยากเผาตำราทิ้ง
สอนได้ยังไงออกมาย้อนหลังได้หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ผมพูดไม่ได้เลย
อืม
แล้วไม่แล้วเบื่อที่มาฟังด้วย ในฐานะส่วนตัวผมนะผมไม่ได้เป็นศัตรูกับใครแล้วผมไม่อยู่พรรคการเมืองไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่สนใจเสื้อสีไหนทั้งสิ้นผมเป็นคนรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมและสัจธรรมแห่งความถูกต้อง ตัวผมเองถูกปล้นสองครั้ง
อืม
ไม่มีใครปล้นบ้านผมนะบ้านผมไม่มีอะไรให้ปล้นหรอกบ้านผมผมไม่มีตังค์มากมาย
ค่ะ
แต่ผมถูกปล้นสองครั้งในชีวิต ปล้นครั้งที่หนึ่ง ปล้นสิทธิในทางการเมืองของผม ผมเป็นหนึ่งในร้อยสิบเอ็ดคนซึ่งความจริงร้อยสิบขอบคุณตายที่ราชบุรี ไม่สามารถเกี่ยวข้องการเมืองได้ห้าปีปล้นผมโดยโดยตุลาการรัฐธรรมนูญเก้าคนซึ่งผมก็เคยท้าขึ้นเวทีกับผมประเด็นเรื่องออกกฎหมายย้อนหลัง ไม่เคยกล้ารับคำท้าและตอนนี้ผมไม่รับการท้าแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วผมไม่ต้องการท้าด้วย ไม่มีประโยชน์
อืม
ผมปล้นครั้งที่สองถูกไหมเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ผมเดินทางไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
ผมเสีย opportunity cost การเสียค่าโอกาส ผมเป็นนักวิชาการที่นั่งลงเสียเวลาสองชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงละ สามพัน นะฮะสอนหนังสือ
อืมค่ะ
บางครั้งชั่วโมงละ สามหมื่น นะ แล้วผลสุดท้าย ไม่ประกาศเป็นโมฆะ แต่ประกาศแบบมีทีท่าว่าเหมือนโมฆะ ไม่สอดคล้องหรือไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมันจะถูกต้องได้ยังไงในเมื่อรัฐธรรมนูญบอกก็ต้องเลือกตั้งในวันเดียวกัน
อืม
มันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมาวินิจฉัยใครๆก็พูดรู้นะว่า
ค่ะ อาจารย์มองว่าทำไมเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ต้องให้วินิจฉัยว่าถูกไม่ถูกต้องก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ทำไมไม่พูดโมฆะล่ะพูดไม่ได้เพราะเห็นว่าความไม่ถูกต้องไม่ไม่เกิดในวันเดียวกันเพราะอะไร
อืม
เพราะมีการขัดขวางการเลือกตั้งโดยกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
อืม ไม่พูดจุดนั้น
และจุดนั้นก็วินิจฉัยว่าเป็นการชุมนุมสงบปราศจากอาวุธ
อืม
ถ้าก็ให้ความชอบธรรมกับการชุมนุมมาขวางการเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
ก็ถ้าเกิดว่าว่ามันถูกต้องมันก็เท่ากับการเห็นด้วยกับการที่ คือกลายเป็นตัวเองเป็นคนทำใช่ไหม
อืม
จึงต้องบอกว่าไม่โมฆะนะไม่ได้พูดพูดแบบคลุมเครือว่าไม่ถูกต้องรัฐธรรมนูญซึ่งอันนี้ไม่มีทางผิดก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วไม่เป็นของวันเดียวกันแต่ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ อืม อืม
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่มีหน้าที่มาพูดอย่างนี้ต้องวินิจฉัยเลยนะ yes or no ไม่พูดแบบน่าจะลงประชามติก่อนไม่ต้องมาแสดงความเห็นหน้าไม่น่า
อืม
ลงไม่ลงผิดไม่ผิดต้องพูดวินิจฉัยมีหน้าที่วินิจฉัยเพื่อจะผูกพัน
ต้องชี้ข้อกฎหมายด้วย
ต้องชี้ไม่ใช่มาพูดว่าหน้างี้หน้างู้นไม่ใช่มาสอนหนังสือไม่ใช่มาสอนธรรมะ
ค่ะ
ทำหน้าที่ให้รู้หน้าที่ด้วยเพราะฉะนั้นที่บอกเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นโมฆะมันคือโมฆะ
อืม
เพียงแต่บอกแบบมีนัยยะแล้วก็ชาญฉลาดว่าไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ผมก็บอกได้ผมไม่ถูกต้องทุกคนบอกได้หมดอ่ะ
อืม
ก็มันไม่วันเดียวกันเนี่ยคำถามมันไม่ถูกต้องเพราะอะไร
อืม
เพราะถูกขวางใช่ไหมจึงไม่ครบทุกเขตใช่ไหมแล้วขวางอันนี้มันถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกผิดมาตราหกสิบแปดด้วยทำไมไม่พูดถึงชอบอ้างมาตราหกสิบแปดแล้วเมื่อไม่ถูกขัดมาตราหกสิบแปด
อืม อืม
แถมยังวินิจฉัยว่า ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ ก็ต้องให้ความชอบธรรมใช่ไหม
อืม
กับการขวางการเลือกตั้งหรือเปล่าโดยนัยยะคืออย่างนั้น ตอบมานะตอบประชาชนมา
อืม อืม
ตอบผมมาซึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่งเสียภาษี
ค่ะ
นี่คือการถูกปล้นครั้งที่สองสิทธิของประชาชนที่มีการลงคะแนนเลือกตั้ง ละเมิดสิทธิของผมมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนองค์การประชาชาติ
อืม ค่ะ
ละเมิด International Covenant on Civil Rights ของผมมาตรา ยี่สิบห้าที่เจนีวา
อืม ค่ะ
มาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบห้า ที่ต่างประเทศ นะแล้วก็มาตรา เจ็ดสิบสอง ด้วย
อืม
ผมมีหน้าที่ต้องลงการคะแนนเลือกตั้งผมทำหน้าที่แล้วละเมิดหน้าที่ผม ขัดมาตราสามผมอำนาจเป็นของปวงชนผมเป็นประชาชน ขัดอำนาจผม
อืม
ขัดมาตราสองซึ่งผมเชื่อถือคือประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโปรดทราบไปด้วยนะอย่าคิดว่าคนตามไม่ทัน
อย่างนี้ฟ้องได้ไหมคะอาจารย์
ผมไม่สนใจเรียกฟ้องใครจะฟ้องก็ฟ้องไป
ค่ะ
นะฮะเพราะเรื่องนั้นมันหยุมหยิมมันไม่หยุมหยิมมันลากยาวไปแล้วมันป่วยการจะฟ้องอะไรทั้งสิ้นแล้วเพราะขณะนี้เนี่ย หมูคือหมา
อืม
หมาคือแมว
ค่ะ
แมวคือเป็ดเป็ดคือไก่
ค่ะ